แล้วไม่อยากไปเผชิญกับเรื่องที่เราต้องคิดไอ้นู่นดีไอ้นี่ดีแล้วก็ดิ้นรนไปหามันต่อๆไปอีก เราไม่อยากเป็นอย่างนั้นแล้ว ตอนนี้ยังไงเสียแล้วก็ต้องวางสังขารุเบกขาญาณคือยอมรับสิ่งที่มันเป็นไป ช่างมันเถอะว่า อย่างเธออย่างนี้เธอก็ต้องช่างมันแล้วแหละเราเป็นอย่างนี้ก็ช่างช่างมันแล้วเพราะว่า มันเป็นผลที่เราโง่มาก่อน เธอเลือกอย่างอื่นไม่ได้ อ๋อทำไมไม่เธอไม่เลือกอย่างฉันล่ะ เลือกเป็นอย่างฉันก็ได้นี่ มันเลือกได้แต่ทำไมเธอไม่เลือกอ่ะ ไม่ใช่ว่าเธอไม่สามารถที่จะทำได้แต่เธอไม่ชอบ เธอไม่ชอบสันโดษ เธอไม่ชอบอยู่อย่างคนสันโดษเธอไม่ชอบอยู่คนปราศจากสิ่งที่วุ่นวาย เธอยังชอบที่จะไปวุ่นวายชีวิตของเธออย่างนั้นเธอยังชอบสวยชอบงามชอบรวยชอบมีทรัพย์ชอบได้มีอะไรต่อมีอะไรมากมายเหมือนอย่างที่คนอื่นเขามี เธอก็มาเป็นอย่างเราไม่ได้ไง ไม่ใช่ว่าอย่างฉันเนี่ยอยู่เหนือเธอไม่ได้อยู่เหนือเธอนะทุกคนมีสิทธิ์เป็นได้ทุกคน แล้วแต่เราจะเลือกถูกไหมล่ะ แต่เธอไม่เลือกเพราะว่าเธอมองไม่เห็นไง เธอยังมองไม่เห็นสัจธรรมความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเธอ แล้วเธอก็ไม่ยอมที่จะยอมรับสิ่งที่เธอกำลังเป็นอยู่ เธอเอาแต่คนอื่นมาเป็นแบบชีวิตที่เธอจะเดินตามเขา คนนั้นเป็นแบบของเราคนนั้นเขาฮีโร่คนนี้ไมซินเดอร์ <laughs> ผมขำบ้างจะได้ไม่เครียด คือมันเป็นอย่างนี้เธอมองคนนั้นเป็นพระเอกของเธอเป็นต้นแบบของเธอเป็นผู้ที่ทำให้เธออยากจะทำอย่างเป็นได้อย่างนั้นอย่างเป็นได้อย่างคนนี้เขา แล้วเธอก็บุกชีวิตของเธอไปอย่างนั้น โดยเธอไม่รู้ว่าเธอจะไปเจออะไร แล้วเธอได้แล้วเธอจะไปสุขอย่างที่เธอกำลังวาดความฝันของเธออย่างนั้นไหมไปถามคนคนนั้นเขาบ้างว่าเขาสุขจริงหรือเปล่า เคยไปถามเขาไหม ไม่เคย มันไม่มีใครตอบเธอว่าเขาสุขเหลือเกินหรอก นอกจากคนที่เขาจะพยายามหลอกเธอ ให้เธอหลงติดบ่วงไปเหมือนอย่างที่เขาติดอยู่ จริงๆทำไมพระอรหันต์ท่านจึงไม่รักในฐานะที่คนรักได้ ไม่ผูกพันในฐานะที่คนผูกพันได้เพราะท่านเห็นเรื่องราวสิ่งที่ปรากฏเป็นความจริงมันไม่มีอยู่จริง ไอ้ที่ท่านบอกว่าแกเดินไปทางนั้นแล้วแกจะเจอทุกข์แกก็ยังไป ฉันบอกอย่าไปนะ ไปทางนี้เถอะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่วิเศษสุดเลยประเสริฐสุดเลยนะทรงทำให้ คนอย่างเราเราเนี่ยที่โง่เง่าเต่าตุ่นเนี่ยยังพอเดินหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เดินมาทางนี้เถอะนะฝืนใจกันหน่อยปฏิบัติกันนะคือปฏิบัติคือการทำให้ใจของเรามันเปลี่ยนความคิดความเข้าใจอย่างเดิมๆออกไปซะบ้างนะลองหัดมามองความจริงดูสิ ว่าเป็นความจริงอย่างนั้นหรือเปล่าลองค่อยๆคิดดูนะเดี๋ยวเธอก็จะเห็นเองนั่นแหละอย่างเนี้ย ค่อยๆคิดเถอะเธอจะเห็น เพราะในความจริงแล้วมันมีอะไรเป็นสาระเป็นแก่นเป็นสารจริงๆแต่ว่าเราจะคิดรวบรัดแบบพระอรหันต์แล้วมันยังไม่ได้ เพราะว่าเราต้องย้อนกลับมาดูต้นของเราว่าทุนของเราคือความเห็นทุกข์เนี่ย เห็นเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์มันอยากถึงขั้นจะดับทุกข์อย่างเอาเป็นเอาตายหรือยัง ถ้ามันยังแล้วก็เธอ คำภาวนาของเธอที่ถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเธอตลอดชีวิตเนี่ยมันยังไม่แท้หรอกนะ เอาแท้ไม่ได้เธอยังกลับไปหา ของของของที่ไร้สาระของเธอได้เมื่อไหร่ก็ได้เขาจะบอกคติไม่แน่นอน คนที่มีคติที่แน่นอนคือความเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ต้องเป็นคนที่เห็นทุกข์ เห็นเหตุที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์แล้วก็ไม่อยากกลับมาทุกข์อีกอย่างน้อยเนี่ย คนที่เห็นทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตาย เห็นทุกข์ของการเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะที่มันต้องไปเผชิญกับอบายภูมิต่อไปในเบื้องหน้าทุกข์ที่เป็นอย่างนี้เขาไม่อยากเจอแล้ว นั้นถ้าทางใดที่จะปิดอบายภูมิได้ ปิดการไม่ต้องกลับมาเกิดได้อย่างน้อยก็มีความหวังว่าขอให้ไม่เกิดเถอะ แต่จะเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ขอไปนิพพานดีกว่าไม่อยากกลับมาเกิด แล้วก็รักษาความดียิ่งกับเกลือรักษาความเค็มอีกคืออะไรที่เป็นต้นเหตุของการที่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้หรือว่าต้นเหตุให้เราต้องไปอบายภูมิเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเราไม่ทำแล้วตลอดชีวิต เหมือนที่พระองค์ทรงตรัสว่าเธอจงละความชั่วเสียนะ ศีลห้ากรรมบทสิบมันเป็นต้นเหตุของการที่เธอต้องมาเกิดชดใช้กรรมมาเป็นอย่างนี้ ที่ป่วยไข้ไม่สบายเพราะเธอปาณาติบาตนะ ที่เธอต้องสูญเสียทรัพย์ของรักของชอบใจของเธอที่หามาได้ด้วยความ สุจริตใจของเธอเนี่ยจนโดนไฟไหม้บ้างน้ำท่วมบ้างโจรโจรขโมยบ้างอย่างนี้มันเป็นกรรมจากอาชินนาทานของเธอนะที่รักเธอรักทรัพย์ของเธอมานะ ทำให้เธอจะอยู่กับใครก็ตามเขาก็ดื้อด้านว่ายากสอนยากเหมือนกัน เนี่ยกรรมกาเมนะทำให้เธอเป็นอย่างนี้กรรมมุสาอย่างหนึ่งกรรมสุราอย่างนั้นสติของเธอสัมปชัญญะของเธอไม่ดีนะเธอจะคิดอะไรจำอะไรนึกอะไรก็ไม่ค่อยจะออกปวดหัวบ่อยๆหนักๆอาจจะเป็นบ้าเป็นคลั่งก็ได้เสียเวลาเกิดไปชาติหนึ่งเลยนะ เว้นมันเสียนะ นี่พระพุทธเจ้าทรงรู้ความจริงจึงทรงตรัสเตือนเราอย่างนี้ ใครก็รู้ว่าศีลห้ามีกี่ข้อ แต่คนที่จะเห็นทุกข์เพราะการเกิดแก่เจ็บตายจนจับใจเนี่ยจนอยากจะดับทุกข์จากการเกิดมาเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตาย อยากจะดับความทุกข์จริงๆนะไม่อยากเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ แล้วไม่อยากไปนรกแล้วนะ เอาจริงๆอย่างเนี้ยเขาถึงจะเดินตามพระพุทธเจ้ารักษาศีลห้ารักษากรรมบถสิบด้วยชีวิต เขาถึงจะทำกัน แต่เธอไม่กลัวการเกิดมาเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตายเธอยังไม่กลัวไม่หวั่นไหวกับภัยอันตรายที่เธอตายไปแล้วเธอต้องอาจเป็นสัตว์นรกหรือเป็นเปรตก็ได้เป็นอสุรกายก็ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้เธอยังไม่กลัวภัยแบบนี้เลยเนี่ย แล้วการรักษาศีลห้ากรรมบถสิบของเธอมันก็เป็นเพียงแค่ลูกๆคำๆ ศีลปปามาส เธอยังไม่ได้ละ ในการละสังโยชน์ในสามประการคือความเป็นพระโสดาบันคนที่เขาจะทำได้จริงๆคือคนมันต้องรู้จักทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตาย มันเห็นทุกวันเห็นโอ้โหมันทรมานเกิดมาทำไมมันต้องมาเจออย่างนี้ ทำไมเราต้องมีกรรมแบบนี้ทำไมต้องเจอเรื่องราวไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นเยอะแยะทำไมวะ มารู้ภายหลังอ๋อพระพุทธเจ้าตรัสว่าโอ้นี่เรามันละเมิดทำลายความสุขของคนอื่นเขานี่ ขาดเมตตานะเรานะ นี่ขาดกรุณาว่ะ ไม่ทำดีกว่าเลิกแต่ขืนทำอีกเราก็ต้องมาเป็นอย่างนี้อีกในภพหน้าชาติหน้า เอาแค่นี้พอแล้วชาติสุดท้าย ไม่อยากเป็นอีก เอาแล้วเธอลองคิดได้จับใจของเธอเธอจะละความชั่วของเธอไหมล่ะ ละใครก็ละ พระพุทธเจ้าตรัสให้เราละแค่นี้เราว่ามันมันไม่ไม่ยากเกินกำลังเราเพราะว่ามันคุ้ม คุ้มกับการที่เราจะไม่ต้องมาเจออย่างนี้ไง มันแค่ละกรรมบถสิบเท่านั้นมันจะยากตรงไหน เพราะว่าความชอบของเธอในเรื่องที่เธอมีความสุขทุกเรื่องพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสห้ามมันแต่เรื่องเดียว ใช่ไหมล่ะเอาเราก็ทำอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่แต่งสวยแต่งไปเลยให้งามยิ่งกว่านางสาว งามยังไงก็งามไปเลย เป็นปัญจปาปาก็ได้ ไม่ใช่เป็นจักรณีนะเป็นจับปาปา มีบาปทั้งห้าอย่างเลย หน้าเงี้ยบูดเบี้ยว ตัวเดินขาเป๋ คือเรื่องอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ยากเราตัดสินใจง่าย เดี๋ยวนี้เราก็เลิกเดี๋ยวนี้ได้กูไม่เอาดีกว่าว่าทุกข์ว่ะ มันทรมานนะเกิดมันเนี่ยมันเต็มไปด้วยความทุกข์ เหตุของความทุกข์เพราะเราทุศีล นี่เราเห็นไหมล่ะเอาเห็นเท่านี้แหละเราไม่ต้องเหตุเพราะว่าเรามีร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องไปขนาดนั้นหรอก เหตุเพราะเราทุศีลเราขาดเมตตากรุณาเกิดมาเราจึงไม่มีความสุขจริงๆอายุเราก็ไม่ยืนยาวโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียนเรามากไหนทรัพย์ ที่เราหาก็ยากลำบากเหลือเกินนะกว่าจะได้เงินมาได้มาก็ต้องสูญเสียไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นไม่อยู่กับเรานาน อย่างนี้มันทรัพย์ไม่เป็นของเราจริง เพราะว่าเราเคยเอาของคนอื่นเข้ามาเขาก็ต้องเอากลับไป จะกลับไปด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เถอะนะมันก็ถูกเอากลับไป นั้นทั้งหมดที่เรียกว่าเราละเมิดความชั่วมาอย่างน้อยห้าอย่างเรียกว่ากรรมบถสิบทั้งกายวาจาใจ มันจึงเป็นเหตุของความทุกข์ที่เราต้องเจอกับการเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเธอยอมรับนับถือในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วไม่สงสัย เธอก็จะไม่กลับไปทำความชั่วแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวก็ไม่ทำ อ่ะจริงไหมนะใครจะกลับไปทำนะเจอแบบนี้กูซวยไม่เอาดีกว่า แต่ตอนนี้ยอมรับความจริงที่เราพลาดไปแล้วไงเราก็ยอมรับเอาเกิดอย่างนี้เอาช่างมันเถอะวะ มันจึงต้องใช้คำว่าช่างมันไง ในวิปัสสนาญาณเก้าจะมีสังขารุเบกขาญาณก็คือว่าเรายอมรับสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะ หนีมันไปได้แล้วเราทำความชั่วมาแล้วนี่นะแล้วเกิดแล้วนะ โรคภัยไข้เจ็บมีแล้วนะช่างมันเถอะว่าเราก็ต้องมีโรคว่า เราต้องสูญเสียทรัพย์ช่างมันเถอะว่ามันต้องสูญเสียแล้วว่าเพราะกรรมความชั่วเราทำมานี่ เรื่องทั้งหมดที่เราเจอมามีปาณาติบาตเป็นต้นเราทั้งนั้น ถึงเวลานี้เราก็ต้องเสวยผลของมันช่างมันเถอะว่า เดี๋ยวก็ตาย เอาเรายังเห็นจุดหมายปลายทางว่าตายเมื่อไหร่ขึ้นชื่อว่ากลับมาเป็นแบบนี้อีกไม่มีสำหรับเราในชาติภพต่อไป เขาไปนิพพาน เราจึงรักพระพุทธเจ้าไหมล่ะ รักก็ใครจะมาบอกเราได้ล่ะ ไม่งั้นเราก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้เลยไปใครจะบอกว่าเว้นนั้นนะตรงนั้นเป็นเหตุอย่างนี้ เลิกซะนะเนี่ยอย่างนี้จะเป็นเหตุที่เธอเธอเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันที่เธอเป็นอยู่เนี่ยเพราะเธอทำอย่างนี้มานะ ไม่มีศาสนาไหนก็บอกเราแบบนี้หรอก มีแต่พระพุทธเจ้าทรงเห็น แล้วกว่าพระองค์จะเห็นอย่างนี้พระองค์ก็ทำให้เราได้เห็นว่า ปฏิปทาปฏิบัติในสมัยที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีอยู่มันยากเย็นเข็ญใจขนาดไหน กว่าจะได้ความรู้มาบอกกับเราว่านี่คือต้นเหตุนะทุกคนนะลูกนะนี่ต้นเหตุความทุกข์ของลูกนะลูกจงพากันละกันซะนะอย่าไปทำอีกนะ เวไนยสัตว์ทั้งหลายก็จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดกันไปอย่างนี้มากต่อมาก คนคนไหนเห็นทุกข์จับใจยอมรับในเหตุที่ทำเป็นทุกข์จริงแล้วจึงหันกลับมาเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติกันพาเดินตามพระพุทธเจ้าไปนิพพานมากต่อมาก มันก็มีกันอย่างนี้ เดินกันสองสาย สายหนึ่งก็ทางโง่ก็ไป สายฉลาดก็ไปสายฉลาด อย่างเงี้ยมันไม่มีทางนี่ใครบังคับกันได้จริงไหมล่ะออยู่ที่เธอจะเห็นมากน้อยแค่ไหน รวมความแล้วก็ มันจึงกล่าวว่าความทุกข์ที่เรามีความผูกพันในฐานะ มันไม่สามารถจะออกจากใจเราได้ก็เป็นเรื่องไม่แปลก เพราะว่าสิ่งที่เธอมองความจริงเธอยังมองเห็นความจริงไม่ครบ มันจึงต้องมีอยู่ในใจเธอ แต่มีในคราวใดเธอก็พยายาม มองสิ่งพระพุทธเจ้าแล้วคิดถึงสิ่งที่เป็นความจริงว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เกิดมา ที่เต็มไปด้วยความเดือดร้อนอย่างนี้ที่สุดแล้ว ถ้าเขาไม่ยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งจริงๆเขาก็มีวันที่ต้องกลับมาเป็นอย่างนี้ต่อไป ความเห็นใจเขาตอนนี้มันก็ต้องเผื่อความเห็นใจเขาตอนหน้าตอนหน้าตอนหน้า สิเขาต้องทุกข์อย่างนี้อีกชาติแล้วชาติเล่าชาติแล้วชาติเล่านับชาติไม่ถ้วน เธอจะมาเสียใจเป็นแค่ชาตินี้ทำไมล่ะก็เสียใจเผื่อชาตินู้นไปด้วย เผื่อไปเลยหลายอสงไขยกลับแล้วคนเนี้ยเผื่อร้องไห้เผื่อมันไปเลย ไหนๆจะร้องไห้แล้วนะ ร้องเผื่อชาติหน้าชาตินู้นของมันไปด้วย สนใจไหมล่ะร้องไห้แข่งกันอย่างเงี้ย ไม่วางใจเป็นอุเบกขาความจริงบ้างเลยว่ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้ดันทุรังร้องไห้ให้มันได้นะ สอนไม่ได้ก็คือไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้คือไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรตอนหน้าว่ากันใหม่ มาสอนลูกเรานะ สอนวันนี้ลูกเราเขายังไม่ยอมรับนับถือก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าเราก็สอนเขาใหม่ บอกเขาใหม่วันนี้ก็อยากเดี๋ยวก็ปล่อยมันเลยไปก่อน มันจะได้เป็นครูสอนมันในตัวว่าไอ้ที่มันเชื่อว่าสุขอ่ะ จริงหรือไม่จริงก็ให้เขาไปเจอเอาเอง เราไม่จะไปห้ามเขาเพราะเราห้ามแล้วไง ห้ามแล้วไม่ฟังปล่อยมันไป ปล่อยเขาไปเดี๋ยวตอนหลังเขาทุกข์มาเราก็พูดใหม่ แม่บอกเองแล้ว ว่ามันจะเชื่ออาจจะหลายรอบก็ได้ ก็แล้วแต่เขาถ้าเขาดื้อด้านว่ายากสอนยากเขาก็ต้องไปเจอด้วยตัวของเขาเอง เจ็บไม่จำช่วยไม่ได้ จนไม่เจียมนะ ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน นั้นใครจะไปสอนใจใครได้มันต้องตัวใครตัวมันไหมล่ะ
ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง